ขายสวนทุเรียนพร้อมบ้านพักส่วนตัวหลังใหญ่ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมสวนทุเรียน ต้นสวยๆอีกหนึ่งสวนนะครับ อยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี มีทุเรียน 3 รุ่น มีทั้งหมด 330 ต้นนะครับ มีบ้านพักส่วนตัวของเจ้าของสวนหนึ่งหลังใหญ่เลยนะครับ และมีบ้านพักคนงานอีกหนึ่งหลัง มีเนื้อที่ 20 ไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เจ้าของขายในราคาไร่ละ1,300,000 บาท เจ้าของออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยนะครับ ค่าโอน ค่าภาษี ส่วนเรื่องราคาต่อรองกับเจ้าของสวนได้โดยตรงนะครับ ทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วมีทั้งหมด 280 ต้นนะครับ ทุเรียนรุ่นที่ 1 อายุ 15 ปีขึ้น มีทั้งหมด 180 ต้น ทุเรียนรุ่นนี้ ต้นใหญ่ต้นแข็งแรงมากเลยนะครับ ให้ลูกเยอะดกๆเลยนะครับ ให้ลูกลูกโตๆพูใหญ่ๆ รสชาติดีอร่อยด้วยนะครับ ทุเรียนรุ่นที่ 2 อายุ 5 ปี มี 100 ต้น ทุเรียนรุ่นนี้ ต้นสวยสมบูรณ์ ต้นก็ยังสาวๆอยู่นะครับ ให้ผลผลิตยาวๆ อีกหลายสิบปีเลยนะครับ และส่วนทุเรียนรุ่นที่ 3 รุ่นสุดท้าย อายุปีกว่าถึง 2 ปี มี 50 ต้น ทุเรียนรุ่นนี้กำลังสวยกำลังโตเลยนะครับ นอกจากทุเรียนแล้วก็มีไม้ยืนต้นอีกนะครับ มีไม้ยางนาอีก 30 ต้น ต้นใหญ่ขนาดประมาณหน้า 12 นิ้วได้เลยนะครับ และก็มีต้นกันเกาอีก 30 ต้น เป็นสวนสำเร็จนะครับ ระบบน้ำระบบไฟ ติดตั้งไว้ครบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ มีสระน้ำอยู่1สระขนาด 1 ไร่ลึกประมาณ 10 เมตร มีน้ำใช้ได้ตลอดปีนะครับ น้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาด การเดินทางสะดวกนะครับ ด้านหน้าสวนติดถนนลาดยาง และติดร่องน้ำเล็กๆ หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ด้านหลังก็ติดถนนลาดยาง ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้าย ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาสวนนะครับ ก็ติดถนนคอนกรีต ติดถนน3ด้านเลยนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากๆนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลอำเภอท่าใหม่ด้วยนะครับ อยู่ห่างจากตลาดอำเภอท่าใหม่ประมาณ 4 กิโล แหล่งของกินของใช้ ใกล้สถานที่ราชการ ธนาคาร โรงพยาบาลท่าใหม่นะครับ ส่วนบ้านพักส่วนตัวของเจ้าของสวนหนึ่งหลังใหญ่ เป็นบ้าน2ชั้น กึ่งไม้กึ่งปูนนะครับ ชั้นล่างเป็นห้องโถง โล่งๆอยู่1ห้องนะครับ จะกั้นเป็นห้องนอน ก็ได้อีกหลายห้องเลยนะครับ และมีห้องน้ำอีก1ห้องนะครับ ส่วนทางด้านบนนะครับ ก็จะมี2ห้องนอน และ1ห้องน้ำ มีชานระเบียงรอบบ้านเลยนะครับ บ้านสวยบ้านพร้อมอยู่ เจ้าของคนใหม่หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ ส่วนบ้านพักคนงานมี1หลัง 1ห้องนอนและ1ห้องน้ำนะครับ ท่านที่กำลังมองหาสวนทุเรียน พร้อมบ้านพักอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีอยู่นะครับ ขอแนะนำสวนทุเรียนสวนนี้นะครับ ต้นทุเรียนสวยต้นใหญ่ เก็บผลผลิตขายต่อปีหน้าได้เลยนะครับ บ้านพักก็สวยหลังก็ใหญ่นะครับ อยู่ในเขตเทศบาลอำเภอท่าใหม่ด้วยนะครับ ใกล้ตลาดท่าใหม่เพียง 4 กิโล สนใจติดต่อสอบถามนัดดูสวนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ